เอานะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับผมนะวันนี้เราจะมาเล่นเซตใน land ไม่ใช่ land สิ <laughs> เซตในอ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็คือ เนี่ยคุกกี้อัศวินนะแล้วก็เพจของมันก็ เพจนะก็ลูกแก้วจิ้งจอกนะผมแล้วก็ พ่อมดนั่นเองนะโอเคสมบัติที่ผมใช้นะครับผมก็คือสเก็ตโลปี้ป๊อปนะฮะโคงคริสตัลแล้วก็คอร์อันมอนนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นใน Arena สี่นั่นเองหรือคล้ายๆ land เจ็ดนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเล่นกันเลย ตีครับผม ซิ่งไป เล็งเยลลี่นี่มันก็ยากนะ อืม เอานะ ขึ้นบนหน้าไทม์แล้ว ไปฮะ โอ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  เป็นไงฮะ ตอนหลังครับผม สุดยอดเลยไหม <laughs> ตอนหลังมันไปไกลมากฮะ <laughs> เมื่อกี้ไม่น่าชนเลยนะผม โอเค ก็คะแนนนะ ก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านกว่าๆนะฮะ ถ้าเล่นดีนะ เหมือนผมนะ เนี่ยได้ประมาณ สิบเอ็ด ล้านนะ เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบแปด นั่นเองนะ บอกชัดเจนเลยทีเดียวนะ เนี่ยเส้นนี้เลยนะผม ถ้าใครเล่นไม่ชนก็ คะแนน รวยไป สิบสอง สิบสาม ล้านเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับการคลิปนี้นะฮะ การเล่นเซตในแชมเปี้ยนลีกนะครับผม นะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในเซตหน้าครับผม สวัสดีครับ